สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ FC เช้าวันนี้วันที่ 24 พฤศจิกายน 2565 ก็ มาเจอกันอีกคลิปหนึ่งนะครับ เป็นคลิปแรกของวันนะครับผม วันนี้ผมก็มีข้อมูล เลขเด่นบนนะครับ 3 ตัวมาอย่างน้อย 1 ตัวนะครับ เลขเด่นบนเท่านั้นนะครับผม อันนี้ไม่ใช่เด่นล่างนะครับ เด่นบนคือบนนะครับผม ก็มีไปล่างบ้างนะครับ แต่ส่วนมาก 10 งวดนี้ไปล่างอยู่แค่งวดเดียวนะครับผม ไปล่างแล้วก็ยังมาบนเหมือนกันนะครับผม ส่วนมากแล้ว 10 งวดนี้มาบน 9 งวด นะครับผม มีไปล่าง 1 งวดนะครับผม สรุปแล้วก็คือเด่นบนนั่นเองนะครับผม หลักการวิธีคิดคำนวณนะครับผม เราก็จะนำผลรางวัลที่ออกหน้าก่อน งวดล่าสุดนะครับมาตั้งนะครับผม เราก็จะใช้หลักแสนบวกหลักหมื่นนะครับ1บวก2ก็จะได้3แบบนี้นะครับผม สเต็ปต่อไปเราก็จะใช้หลักร้อยบวกหลัก10นะครับ7บวก8ได้15นะครับผม8บวก9นะครับ เราก็จะใช้หลัก10บวกหลักหน่วยบนนะครับ8บวก9ก็จะได้17นะครับผม ทีนี้เราก็บวกร้อยพวงมาลัยกันเลยนะครับผม5บวก7ได้12นะครับผม3บวก5ได้8นะครับผม8บวก2ได้10นะครับผม อันนี้คือเด่นบนนะครับ เด่นบนแล้วก็ ตำแหน่งนี้นะครับ สีแดงๆนี้นะครับผมในวงกลมสีแดงนี้นะครับ ยังเป็นเลขดับแต้มรวม3ตัวบนได้ด้วยนะครับผมตำแหน่งนี้นะครับผม ดับผ่านมาแล้ว10งวดติดๆยังไม่หลุดนะครับ ดับแต้ม3ตัวบนได้แล้วก็ยังเป็นเลขเด่นบนได้ด้วยนะครับผม สเต็ปต่อไปเราก็ลบ1นะครับ อันนี้ผมทำผิดนะครับ จริงๆเป็นลบ1นะครับ ไม่ใช่บวก1 10ลบ1เหลือ9นะครับ แล้วก็10บวก1ก็จะได้11ก็คือ1นะครับผม เพราะฉะนั้นแล้วในวันที่1เดือน12 2565เราจะได้เด่นบนอยู่ที่901นะครับ901พี่ๆน้องๆก็ ติดไว้สัก1ตัวนะครับผม ไม่แน่นะครับ0อาจจะกลับมาอีกก็ได้นะครับ เพราะ ว่า0ส่วนมากแล้วจะเข้างวดเว้นงวดเข้างวดเว้นงวดตลอดนะครับผมสำหรับ0นะครับ อาจจะกลับมาก็ได้นะครับสำหรับ0ระหว่าง 901 นะครับผมถ้าให้ผมเลือกนะครับผมเลือก0กับ1นะครับถ้ามาบนจริงนะครับสำหรับสูตรนี้ถ้ามาบนจริง ผมขอเลือก01นะครับผม เพราะว่า9ตัวนี้นะครับ ผมมีสูตรทำขึ้นมาใหม่นะครับผมก็ดับผ่าน 17 งวดติดๆยังไม่หลุดนะครับ ประจำงวดวันที่1เดือน12 2565 สูตรผมให้ดับ9นะครับ ดับ110หน่วยนะครับผม ก็เป็นสูตรใหม่เหมือนกันนะครับก็ไม่รู้ว่าจะดับผ่านหรือไม่นะครับผมสำหรับ9นะครับผมจึงเทใจให้0กับ1นะครับถ้ามาบนจริงนะครับผม ถ้ามาบนจริง ถ้า9ดับบนอาจจะมาล่างก็เป็นไปได้นะครับเป็นไปได้ทั้งนั้นนะครับผม ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่เข้ามารับชมคลิปของแอดจิตเป็นนายกลายเป็นบ่าวจนจบคลิปสำหรับคลิปนี้ ผมก็ขอจบเอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผม ฝากไปถึงคนเข้ามาดูใหม่ๆนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งปิ๊งปิ๊งเอาไว้ด้วยนะครับ เผื่อผมมีสูตรใหม่ๆมาลงให้จะได้แจ้งเตือนท่านก่อนใครนะครับผม สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับผม